สวัสดีเช้าวันจันทร์นะคะเด็กๆ เช้านี้มาพบกับคุณครูเนยเช่นเดิมนะคะ แต่ วันนี้ครูเนยจะมาสอนเรื่องอะไรนะ เด็กๆทราบกันไหมเอ่ย วันนี้ครูเนยจะมาสอนเรื่องข้าวมหัศจรรย์ แต่ข้าวมหัศจรรย์หน้าตาเป็นยังไงเด็กๆทราบกันไหมคะ ถ้าเด็กๆไม่ทราบ งั้นไปเรียนรู้พร้อมๆกันได้เลยค่ะ
ก่อนอื่นเลย เดี๋ยวเรามาทำความรู้จักกับข้าว ข้าวก็คืออาหารจานหลัก ที่เรารับประทานอยู่ทุกวันนะคะ บางบ้านก็จะใช้ข้าวเหนียว บางบ้านก็จะใช้ข้าวหุงหรือว่าข้าวเจ้าค่ะ เดี๋ยวเรามาทำความรู้จักกับข้าวกันเลยนะคะ เดี๋ยวให้เด็กๆอ่านตามคุณครูนะคะ ข้าวเปลือก ข้าวสาร ข้าวเปลือกกับข้าวสารนะคะ ก็คือข้าวที่เรายังไม่ได้นำมาหุงหรือว่ายังไม่ได้นำมานึ่งนะคะ และยังไม่สามารถรับประทานได้นะคะ เพราะฉะนั้นเราต้องทำให้ข้าวนั้นสุกก่อนนะคะ ต่อไปเลยเด็กๆพูดตามคุณครูนะคะ ข้าวเหนียว ข้าวเจ้า เราได้รู้จักกับข้าวไปแล้ว ต่อไปเรามาดูลักษณะของเม็ดข้าว ระหว่างข้าวเปลือกกับข้าวสารค่ะ เห็นได้ชัดเจนเลยนะคะว่าข้าวเปลือกก็ยังจะมีเปลือกหุ้มสีน้ำตาลอยู่นะคะ ส่วนข้าวสารก็จะเป็นเมล็ดที่สีขาว ผิวเรียบ พร้อมที่จะนำมาหุงข้าวและให้เรารับประทานได้ค่ะ